สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนาล่างกัน เดี๋ยวบนลงต่อ กันไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลยเป็นจังไหนคือ มาตกเกียรติบ่ชัดแต่ว่า เอาล่างก่อน ลงล่างเดี๋ยวลงบน สลับกันเนาะ ชอบตัวไหนก็จัดไปตัวนั้นนะคะเอาลงให้เยอะๆเลย มันจะได้ไม่ผิด ลงสูตรสองสูตร สูตรถ้าผิดทั้งสองก็ไม่ได้แล้วเรามีสี่สูตรเรามีตัวเลือกเนาะ ล่างประจำวันที่ วันจันทร์เนาะ 9ทับ ยังเก้าอยู่เนาะ90 92 52ย้อนดู เอาสูตรล่างสูตรนี้ลงก่อน แสนหน่วยบวก3หน่วยบวกหน่วยบวก8ลองดูสิสูตรใหม่ มันจะเป็นยังไง9บวก2บวก3 8บวก8 9บวก9เป็น8เนาะ9แล้ว10 11 12 13ได้มาที่3เอาบวก3ไปบวก2อ่ะ บวก3คงที่เป็น4 5เสลือได้นี่8บวก8เป็น16 9บวก9เป็น8สูตรล่าง 8 บวก 8 เป็น 16 แม่นบ่วะ หน่วยบวกหน่วย ตัวใด 9 บวก 9 เป็น 18 8 บวก 8 เป็น 16 6 7 8 6 7 8 แสนตัว 2 บวก 2 เป็น 4 <laughs> ใส่หลักแสนบวก 8 8 และ 9 10 11 12 ได้มาที่ 2 3 4 ผิดพลาดขออภัย <laughs> 2 3 4 เอาล่างแบบ 6 ตัวเนาะ 42 43 44 52 53 54 หาตัวเลือก หาตัวเลือกให้ เลขออกมาที่ 44 แต่ถ้าเราข้ามตัวนี้มันก็จะไม่มีสองตัวนี้ ต่อมาใช้หน่วย ลืม <laughs> มันหลายอันเนาะ หลายอย่าง งง 74 44 เอาบอกแล้ว ไปไหน 44 เอาตัวนี้ก็หมด ปากกาซื้อใหม่ๆ แต่เขียนไม่ออก 74 44 15 5 สองครั้ง บวก 8 คงที่ มันจะผิด บวก 3 ก็คือ7บวก5บวก3 5ได้0บวก8คือ ไม่เป็นไร <laughs> ทำผิดไปแล้ว7เป็น10ได้5 6 0บวก8ได้8 9ได้บนได้ล่างในส่วนนี้58 5 6 7 8 9 0เนาะเพิ่ม0 58 59 50 68 69 60เลขออกมาที่69ได้ล่างด้วย ได้บนด้วย สองเลย6คู่6คู่6คู่19 69 58 12บวก8แสน6หน่วยบวก3นะคะ มันจะเป็นยังไงก็คือ9บวก8บวก3 8บวก8เป็น16บวก8เป็น0เนาะ8ละ9 10 11 0 1โอ้1เธอเลยไปเขียนเก้าได้จังได้9เด้อ เป็นไง <laughs> วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรเนาะ แปลกจังเลย1ไปเอา9ได้จังไดอ่ะ 4 บวก 8 เป็น 12จ้ะ 4 บวก 8 เป็น 12 3 6 บวก 8 เป็น 4 5 เอาแบบนี้เลยมันจังบ่คลาดเคลื่อน <laughs> จับคู่คือ 2 3 2 4 2 5 2 6 3 4 3 5 3 6 ไปที่ 26 36 มันจะมาด้วยกันไหมนี่ ไม่แน่เนาะ 25 24 ชอบก็จัดไป ขัดก็ผ่าน เลขสูตรนี้มันจะมาที่ 26 97 เอาตัวเก่าอะไรมันซ้ำกันเราต้องเปลี่ยนตัวเลขบ้าง <laughs> ชอบก็จัดไปขัดก็ผ่านนะคะ ชอบก็จัดขัดก็ผ่าน ผิดถูกขออภัย ล่างนะคะ 26 36 25 35 เอาไว้ลุ้นตัวไหนชนก็จับไปตัวนั้น แค่ไว้ลุ้นจ้า ดูคำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า